ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ นำชุมชนบ้านคลองหลวง 2 เข้าชิงชนะเลิศการประกวดคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2564 ระดับจังหวัดสมุทรปราการ ที่ศาลาทองเหลือวัดโสธรนิมิตรหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายเจนเจตเจนนาวิน ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ ประธานคณะกรรมการตรวจประเมินผลงาน และตัดสินตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2564 นำคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานและตัดสินตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2564 จำนวน 8 ท่าน ลงพื้นที่ตรวจประเมินผลงานและองค์ประกอบของคณะกรรมการหมู่บ้านกม.บ้านคลองหลวง 2 รอบชิงชนะเลิศระดับจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายสรายุทธชัยกองปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสมุทรปราการกล่าวรายงาน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในปัจจุบันเพื่อเป็นการป้องกันและความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จึงขอปรับรูปแบบการพิจารณา จากการลงพื้นที่หมู่บ้านเป็นรูปแบบให้ตัวแทนของคณะกรรมการหมู่บ้านนำเสนอผลงานเป็น PowerPoint แก่คณะกรรมการ โดยมีผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ฐานะประธานกรรมการหมู่บ้านกม.ร่วมให้การต้อนรับและกล่าวนำเสนอแผนปฏิบัติงานของคณะกรรมการหมู่บ้านกม.ตามแนวทางบวร บ้านวัดหน่วยงานราชการ การปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ การสร้างการรับรู้สู่ชุมชน ผ่านกลไก และช่องทางการสื่อสารต่างๆ การไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทตลอดจนการบริหารกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน และการบังคับใช้ธรรมนูญหมู่บ้านให้กับคณะกรรมการตรวจประเมินผลงานและตัดสิน ตามโครงการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองหมู่บ้านอยู่เย็นประจำปี 2564 ได้รับทราบ โดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น มีหัวหน้าส่วนราชการประกอบไปด้วยนายพนมเกตนครปลัดอำเภอเมืองสมุทรปราการ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนปลัดสุรพงษ์คงโรจน์ปลัดประจำตำบล นายวรพรอัศวเหมอดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู นายสมศักดิ์คล้ายสิริประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู สทถนอมศรีทองเหลือสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู กำนันตึงไพบูลย์พินเที่ยง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ กำนันสามารถเจนสาริกรรม กำนันตำบลท้ายบ้านใหม่ ต่างเดินทางมาร่วมสังเกตการณ์และให้กำลังใจคณะกรรมการหมู่บ้านกม.ในครั้งนี้ด้วย โดยมีผู้ใหญ่วรเมธวรชาติรัฐศักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลสำโรงเหนือ เป็นพิธีกรดำเนินงาน นอกจากนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จัดงานจากพระครูโกศลพัฒนากร สุวิชาปุญญาธิโพ เจ้าวาดวัดโสธรนิมิตรอีกด้วย
วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็คงจะไม่มีอะไรมากก็
ที่เป็นหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรม แผ่นดินป่าความสงบฝ่ายอำนวยการนะครับฝ่าย
ร่วมเสนอโครงการไปยังหน่วยงานที่สนับสนุนงบประมาณได้ครับนะครับไฟฟ้าแสงสว่างท่อระบายน้ำซึ่ง
ในบทบาท อำนาจหน้าที่ว่าคณะกรรมการหมู่บ้านนะ เอาละ คณะกรรมการหมู่บ้านตามโครง
มีทั้งระดับอบจระดับ ตำบลนะคะเข้ามามีส่วนร่วมวันนี้ถือโควิดนะคะประเด็นที่เป็นทางรอดของโควิดก็คือเรื่องของซึ่งถ้าฟังจากข้อมูลประชากรของในพื้นที่รับผิดชอบ
จำนวนคนนะครับจาก42คนจำนวนคนก็205คนนะครับ
จะมีใบของทางอำเภอนะคะใบเป็นใบคำร้อง
ของเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจ กับเรื่องการทำแผน
พัฒนาอาชีพเราดำเนินการทำอยู่
นะครับก็หวังว่าทางหมู่บ้านเนี่ยก็คงจะได้รับข้อเสนอนะครับดีๆ
นะครับขอหนึ่งคนตอบในเรื่องของประเด็นเรื่องการจัดการขยะ
63 จนตอนนี้ปี 64 แล้วยังไม่ได้ให้ใช้นะ
ครับ ไหนๆก็เผามากนะนะครับตายกันมาก
นำเรียนไปแล้วว่านำปราชญ์เข้าไปอบรมแล้วก็ได้ทุนมาหนึ่งก้อน เอาทุนนั้นไปซื้อวัตถุดิบ
ใช้ ควบคู่กับสติและปัญญา
มีการเปิดบัญชีหรือไม่บัญชีมีความเคลื่อนไหวหรือไม่อย่างไร
จะมีพ่อค้าต่างถิ่นเข้ามาใช้บริการ
การที่เร่งรัดให้ทุกหมู่บ้านมีบัญชีโดยหลักคิดกว้างๆไม่ผิดครับหลักคิดท่านวางหลักคิดวางกรอบโครงสร้าง
นะครับที่ไม่ขัดกับกฎหมายหลักนะครับแต่เป็นความต้องการที่ตกลงที่จะอยู่ร่วมกันนะครับไม่รู้ว่ากรรมการท่านอื่นจะคิดตามปลัดจังหวัดไหม
ให้แก่ วัดวาและก็ภายในชุมชนและก็ธรรมนูญของบ้านหรือมติของชุมชน โรงเรียนสุขภาพจิตที่
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด